ฮะ
สมุทรสาคร
นี่เนาะ เราจะให้ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ยถอดสายพานเนี่ย ตกลงค่าแรงก่อนไม่ตกลงค่าแรงได้ไงรถต่างจังหวัดด้วย โอ้ โอ้รุ่นนี้ทำมาดีวะ ดีแม็กเอ้อุดอีจ๋าอุดทำไมอีจ๋า เขาสาทำมาดีๆไปอุดมันทำไม เออ แสดงว่าช่างบริษัทเนี่ยไม่ฉลาด แล้วนี่ไปพันมันทำไมเนี่ยเนี่ย
รู้ก็พันให้
โอ้ยช่างไหนหลอกมาวะอย่าให้เขาหลอกได้พันทำไม ถ้ามันมีปัญหาทำไมเขาไม่พันจากโรงงาน นู่นนู่นไปปั๊มคาร์ดบนดีแม็กเห็นไหมน่ะเต็มกำแพงนู่นนู่นนู่น โน่นแหละไปปั๊มคาร์ดอ่ะดีแม็กเต็มกำแพง ตรงนี้ก็มีไหนวานเนี่ยเปลี่ยนวานเองไอ้ปั๊มคาร์ด ดีแม็กนู่นเต็มกำแพงเลยปั๊มคาร์ดดีแม็ก เดี๋ยวฟันลูกค้าหน่อย เอ้ย ค่าแรงสองร้อยนะ เดี๋ยวจะลง YouTube ด้วยเนี่ยลงให้นั่นเดี๋ยว